ตอนนี้อุ๋งอิ๋งบุกหน้าห้านแล้วครับ ตอนนี้ครับ สุดยอดมากเลยครับ
พ่ออารมณ์ดีนะพ่อ
เท่านี้เลยอันนี้สตาร์ไปแค่นี้
พ่อการใช่มีผู้บ่าวตี
ผู้ใดมา
ได้ยินบอกกันใช่ว่าพ่อออกกับผู้ใดเห็นพ่อนุ่นเบิ่ง
โอ้ย
ไปเป็นเด็กเด็กหน่อยนักเรียนกำลัง
พ่อกับ
ไปโรงเรียน
เพชรไปสละเพื่อความอยู่รอด
แมนแมนแม่นี่หลาเห็น
บีบีเก็บปากไปกินเขาแน่
เอาอีหลีหวานเนี่ย
นี่แหละเขาเอิ้นว่าเราต้องแบบว่ามีกระชุ่มกระชวย
เอาเอาเอา
เพราะมีแห้งใจ
จักปีเกาะอายุเท่าไหร่เกาะ
กระสิบสี่สิบห้าแล้วเนาะไปเอายังผู้เฒ่า เอาไปตายใช้เฮือนบ่
ป้าสิบห้าปีลูกเดียวก็สี่ขวบวันนี้เห็นนั่งกินไปสิบสี่สิบสี่ปีนึงไข่ชัดไหมมันม่วนไหมจ๊ะ
เอาแสงขึ้นอีกแน่หน้าคอยแห้งแลอยู่
ป้าไปไหน
เรามาทายกันไหมว่า
เอาเขาขายตัวเหรอ
เรียกชื่อใคร
ตอนไปบ้านขายนี่รถน้ำแข็งมากกับเสียขายแล้วค่ะ
ไม่นับอุ๋งอิ๋ง
อันหนึ่งสอง
ก็นับอุ๋งอิ๋งที่เหลือนับเบิร์ดบอสโจจอนญาติเรามาทายกันว่าอลิสจะเรียกชื่อใคร
เสื้อเหมือนกัน
เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนก่อนนี่ว่ายังไง
นิดหน่อย
ใส่เสื้อเหมือนสามรอบ
โอ้เหมือนกันเลย
สอง
เดี๋ยวพ่อกับแม่เขาไม่นับเหรอไม่นับเหรอ
พ่อกับแม่ยานัดที่หลัง
ไม่นับที่หลังถ้าเรียกใครก่อนคนนั้นต้องให้มาลัยอลิ
เน็ตเน็ตคอยอะบ่ไปได้ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็ต้องให้มาลัยอลิสหมื่นนึงถ้าเรียกก่อน แต่ถ้าเป็นบอสโจจะหมื่นนึงก็ไม่ได้ไง ถ้าเป็นบอสโจก็ต้องมาลัยอลิสห้าหมื่น
เอาอีกสักเครื่องไหม
พ่อการชัยหน่อย
เอาอีกเครื่องไหม
เร็ว
อลิสหัดหัดหัดเรียกบอสโจเลยนะลูกห้าหมื่น
เลยไปยัง
หันหน้ามาเรียกยายไร
ของใคร
พ่อ
มีอยู่ตีของข่อย
โอ้สวยสวย
พ่อการชัยถ้าอลิสหันหน้ามาแล้วเรียกยายไรจ่ายเลยไหมหมื่นหนึ่ง
จ่ายให้อุ๋งอิงเลยหมื่นหนึ่ง
บอสจ่ายอลิสเหรอเนาะอลิสพูดเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้าเจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้ว
เอาขอบคุณครับ อุ้ยปาดปาด
มีคนฝากมาให้ด้วยเลยพ่อ
มาแล้ว
พ่อไพวันสามพันคะแนน แม่ตุสันกำแพงหนึ่งพันคะแนน พ่อสลาวุธสองพันสองพันคะแนน
เป็นหมื่น
พ่อนนท์สี่หมื่น
สี่หมื่น
สี่หมื่น
อลิสเอาไปเลยจากลุง
ยี่สิบบาท
หนึ่งร้อย
โอ้
จ้าสวยก่อนจ้าสวยก่อน
ใจเย็นๆเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยเคลียร์กันใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวเราค่อยเคลียร์กันบอกมันมีอัน
เดี๋ยวในกระเป๋าน่ะ
มันมีอัน โอ๊ยขี่สิออก
เดี๋ยวก่อนเนี่ยไลฟ์เดี๋ยวแฟน
เดี๋ยวแฟนจะว่า
แฟนพ่อกันชัยจะว่าแฟนพ่อกันชัย
อุ้ยคืองามแท้
เสื้อใช่ไหม
คน
วันนี้คนจะเยอะ
ได้ครับ
ค่ะเพราะว่ามืออื่น
น้องเลยครับ
อ่าพรุ่งนี้มัน
ไหนกล้องโอ้นี่ถ่ายรูปกับน้องด้วย
อยากกับสไลเดอร์อยู่
น้องในท้องนี่
จ้าสวัสดีค่ะ โอ้ยอยากกินเอ็มร้อยห้าสิบเลยพระเจ้าชิงชาตะบาจนาเจ้าเลย
ไปตลาด
บ้านผีชิง
ไปตลาดชัชวานเขาไม่ให้ถ่ายชิงช้าไม่ใช่เหรอ
ตอนตอนข้ามมาผู้จัดการไปด่าพ่อใหญ่นั่นเขาบอกว่าไม่ให้ถ่ายได้ไงเขาจะโปรโมทตลาดเขาต้องถ่ายจังผู้จัดการบอกถ่ายเลยก็ผู้จัดการผู้หญิงเขามาบอก
เห็นเดินมาบอกว่าไม่ให้ถ่ายมาบอกพ่อยุทธอะ
เราไปด่าพ่อใหญ่นั่นล่ะผู้จัดการผู้หญิงเนาะเราหอบแบบคนไหนล่ะวะ
ร้านสั่งงามเถอะ
สาอันนี้ทู่อันนี้มันทุกข้อ
อะไรดู
นี่
เดี๋ยวเป่าไปเด้อขอ
ฮะ
ไอ้ยังก่อน
ยังเกาะ
ขอหนึ่งนาที
อ๋อหนึ่ง
ขอหนึ่งนาที
เอาวางให้เราเนี่ย
ติดให้เราในหนึ่งนาทีละเอียดคลิปเดียว
เอาละปวดแอว
เอามาเที่ยวกันหลายๆครับสำหรับคนที่เกิดเดือนธันวาคม
โอ้ของไทยนี่อ๋อพยาบาลไปเห็นมั้นี่
จ้างอย่ามาครับ
อ๋อ
มา
แกใส่เสื้อสีอะไรมาเลย
นี่แหละครับ
กล้าย่าหน่อยรู้เลยเนี่ยตั้งคู่เลยย่าเลยให้
อ๋อคนเริ่ม ทยอยทยอยมาเดี๋ยวก็เคลียร์คนออกแล้วนะนี่เนาะ เดี๋ยวก็เคลียร์คนออกครับผมสวัสดีครับผม
ดูทุกคลิปถูกหวยทุกคลิปนะพ่อนะ
ใคร โอ้ยบ่ถือดอก มีแต่เขาถือพ่อบ่ถือ
อลิสผมป่งก่อนนะ
อะไรนะผม
ฮะ
ซื้อบัตร
ซื้อบัตรก็ขายแล้วเหรอ
ยางกับยางเอา สีดูยางปันเด็ก
ถ้ายางความยางความนั่นอยู่แล้ว
อยากเป็นอลิสก็มีคนอุ้มพ่อมาเต็มที่เลยลูก
ไอ้สวัสดีครับครับสวัสดีครับน้อง อ๋ออยากกินอร่อยสิบเสียวอร่อยสิบกินอะไร
งั้นผมไปซื้อ
เอางอ เสียวอร่อยสิบจะกินอร่อยสิบ ร้านเขาขายก๋วยเตี๋ยวเหรอ จะซัวปะน่ะ
พี่ตูรู้พี่ตูรู้
ไปตัวคนเดินได้ ใครที่ไปก่อน
ว่าเป็นยังเดี๋ยวลาไปตัดอันที่มันเดียวเดียวเดียวได้
สิไปอันใช้กล้องติดไว้หน้าอกเลย
โอ้ยหนูหูว่าตั้งกล้องไว้หนูไปยืนตามว่าสั่นแม่บี แม่บีค่ะถ้าติดกล้องที่หน้าอกอ๋อดูที่ช่องลอกหนูดีๆเลยนะ
เพราะว่าน้องเดินบ่อย
หนูแหลนนำก้นนะหนูไม่เคยอยาก ต้องแหลน
ช้าสาวนะ
เราได้กระเป๋ามาอีกแล้ว
ถูกช้ามากเลย อ๋อที่แท้ยิ่งตายเลย
สวยสวยที่ชุดในโยกแล้วล่ะ อ๋ออันนี้มีเนย
โอ้อันนี้สวยมากเลยเนี่ย เอากลับเร็วจังเลยจ้าขอบคุณมาก ไม่ได้ดูไม่ได้ดูเลยวันนี้ สวัสดีครับ อ่า เดี๋ยวซื้อหวยให้ด้วยนะ
ได้
พัน
ได้ครับ
หกพันมันจ่ายบาทเท่าไหร่ เดี๋ยวพ่อเติมพ่อหกพันซื้อตัวละห้าร้อย
ได้
มันจ่ายอยู่ใช่ไหม
จ่าย
เปิดมาด้วย พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ